ตอนนี้น้องมาแล้วนะ
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมลุกมาฟังนี้กันสะพายกระเป๋ากัน
โอ้น้องหนาว
โอ้นี่เสื้อที่
เดี๋ยวพี่จินดาน่าจะเป็นจินดามาให้ปะ
พี่ดาวมาให้ด้วย
หุ่นหล่อเลย
พี่พี่ FC ดูเลยนะรอเลยกระเทยบอก
ดูดิ โอ้น้องใส่เสื้อนะทุกทีน้องจะใส่เสื้ออ่าเก่าๆธรรมดาธรรมดานะ
อ๋อ โหยเสื้อสวยๆงามๆตึงๆเลยทุกคนอุ่นแน่
มีคนละคนโอมาล่ะโอมาอ๋อน้องสบผมถามว่าน้องสบายดีเปล่าน้องบอกน้องสบายดีนะ
เอามีอะ
น้องมีไหมอะเอามีไหมเนี่ย
เปิด
อืม
ขออนุญาตเปิดไฟหน่อยละกันนะทุกคนเพราะว่ามันมืดละ
ดูเยอะๆ ถามว่าน้องกินข้าวน้องบอกน้องกินข้าวอะนะก็น้องมีนี่แหละเพื่อนผมถามน้องกินข้าว
ยองมีได้เยอะในครู่ละ
อ๋อน้องบอกว่ากินข้าวกับปลากับหอยนะพี่พี่
หยิบโอ้เนี่ย ปลาแล้วก็หอยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับผม วันนี้นะครับ เราเนี่ยก็ได้มาสามคนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ ตักนะครับผม
สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ
ครับผมวันนี้นะ เราเนี่ยก็จะพาพี่ๆนะกลับมาที่บึงผีโพงนะกลับมาหา
ใช่
พี่ชายน้องมอนนะครับผม วันนี้เราก็ไม่ได้มามือเปล่านะนี่ทุกคน
ใหญ่มาก
นี่เลยนะครับ กล่องเบ้อเร่อเลยนะเราเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะ
ใช่ ก็เป็นของที่ PFC นะส่งมา ไม่ใช่ของที่เราซื้อนะ เป็นของที่ PFC นะส่งมาให้นะครับผม
ใช่ ใช่
ก็วันนี้ก็เลยอ่าถือโอกาสเอาของเนี่ยมาให้น้อง แต่ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่หรือเปล่านะ
ใช่เราเองเนี่ยก็ไปได้มานานแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
ไม่รู้ว่าพี่ชายน้องมอสเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าสบายดีหรือเปล่านะครับ
ใช่
นี่ของนี้ต้องบอกพี่เลยข้างในเนี่ยน่าจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้านะ ไม่รู้ว่ามีของกินป่ะนะผมก็ยังไม่ได้แกะดูนะเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ย
ใช่
แกะดูนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะทุกคน เราก็ไม่ได้เจอพ่อน้องมอสด้วยนะ ไม่รู้ว่าพ่อน้องมอสเนี่ยเป็นยังไงอยู่กินยังไงนะ
ใช่
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสามเลยนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเลยดีกว่าครับผมไป
ไป
นี่เลยนะทุกคน
ทางเข้าไปเลยครับทุกคน
โห เราไม่ได้มานานน้ำเนี่ยก็ยัง
เยอะเหมือนเดิมนะ
อยู่ เหมือนเดิมนะครับผม
แต่ว่าน้ำน้ำเต็มนะครับ ทุกคน
น้ำยังไม่ลดเลย
เมื่อน้ำอาจจะลดไปนิดนึงนะครับ นี่คือน้ำ
เรามาเนี่ยก็ช่วงเย็นแล้วนะ
ใช่ เริ่มเย็นแล้ว
ก็ประมาณหกโมงนะทุกคน
ห้าโมงหกโมง
ก็ต้องมา
ห้าโมงหกโมง
มาประมาณนี้แหละ ผมว่าน่าจะน้องน่าจะอยู่นะมาประมาณเนี้ยเวลาเนี้ย
ก็ดูจากท้องฟ้า
ใช่ครับ
ฟ้าน่าจะมาครับ
พอน้องก็น่าจะลงมาหากิน
ผม
ก็ฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อวานนะทุกคน
โอเค
เราอยากจะเข้าไปหาพ่อ เอ้ย ไม่ใช่พ่อสิ แม่นะ แม่น้องมอสมากเลยอะ
แต่ไม่รู้เขาเขาไม่ยอมให้เราเข้าไปด้วยนะ
ก็
ใช่
ไปเดินไปดูข้างล่างที่วันนั้นน่ะ ที่พี่มาวันนั้นเจอเนี่ยน้องอ่ะหากินเอออะลงมาเด็ดผักแถวนั้นแหละ เอ้ารองเท้า
นี่เลยผมเนี่ยต้องถือ
ค่อนข้างจะลื่นมากนะครับ
ผมไม่ต้องถือกล้องให้พี่ตังนะ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันใหญ่นะ
ก็วันนั้นอะเออพี่เจอวันนั้นอะที่น้องเนี่ยเจอฝั่งนู้นอะน้องเขาเลยลงมาเด็ดผักนะแล้วก็รอบที่แล้วที่มามาคนมาคนเดียวเมื่อตอนนั้นอะอ่า น้องเขากำลังหาหอยแล้วก็คือ
หาหอยให้แม่ใช่ไหม
ใช่พี่เนี่ยเอาของอ่าผ้าห่มที่พี่ FC ให้เนี่ยอ่ามาให้น้องแล้วก็น้องก็เลยให้ผักอะพี่เนี่ยมาอ่าให้ผักพี่นะเหมือนว่าน้องไม่รู้ว่าจะตอบแทนด้วยอะไรนะก็เลยให้ผักอ่าผักบุ้งนะให้ผมเนี่ยเอากลับไปกินที่บ้านนะตอนนั้นผมสงสารน้องก็เลย
อืม
คืนน้องไปนะก็ได้หอยมาเยอะพอสมควรเลย แต่แต่นี่น้องน่าจะไม่อยู่นะ เพราะในบึงยังไม่เจออะไรเลย
ใช่
ไม่เจออะไรเลยไปเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในดีกว่า ไม่รู้ ไม่รู้น้องอยู่ปะ
ดู
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับผม
สวยมากเลยทุกคนบรรยากาศยามเย็น
อุ๊ยอื้อหือติดหัวกองใหญ่มาก
กองใหญ่จริง
ก็ต้องขอบคุณพี่พี่พี่ด้วยนะที่ส่งของมาให้นะ
ใช่ต้องขอบคุณพี่พี่ FC นะที่ส่งของมาให้นะ
พี่มอสนะ
เราก็จะเอาไปให้พี่ชายน้องมอสแล้วก็แม่นะเขานะ
แต่แม่เขานี่ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะดู
อืม
อยู่อำเภออะไรเลย
รีบอะ
อยู่อังกฤษนะ
อืม ไปเดี๋ยวลองเข้าไปหาดูพ่อเขาก่อนเผื่อพ่อเขาอาจจะนอน อยู่แถวนู้นก็ได้นะ ที่เราเคยเจอนะทุกคน
ตั้งแต่เราไม่เจอพ่อกันนานแล้วนะ
นานแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ตอนนั้นผมมาหาพี่ชายน้องมอสก็ไม่เจอนะ
อืม
น้องมอสพามาดูก็ไม่เจอนะ
เขาไม่สบายหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ
เขาหายไปนานมากนะทุกคน
ใช่
ก็ไม่รู้นะครับว่า เขาไปอยู่ที่ไหน
พี่อ้วนเลย
ก็เขาตั้งแต่ว่าเรา
ไงเลย
นั่นแหละ
มาเราก็ไม่เจอเลย
เรามาแล้วเราปกติเมื่อก่อนเราเจอบ่อยมากนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเขาอ่าไม่อยากเจอเราหรือเปล่าหรือว่า อ่า ไม่อยากให้ลูกเขาเนี่ยเจอเขาหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจนะ
ใช่
เขาก็เลยไม่ค่อยปรากฏตัวให้เราเห็นเท่าไหร่นะดูข้างในไหมของวางนี่ก่อนปะ
มันระวังโจรหายดิ
เออยกยกเลยดีกว่า
เพราะว่าตอน <laughs> น่ากลัวนะมีโจรด้วย
เดี๋ยวแป๊บเดียวเผื่อแป๊บเดียวมันหาย
ถ้าหายขึ้นมานี่
โดนด่า
ร้องไห้เลยนะ
โดนด่าแล้วเดี๋ยวให้ได้เลย
พี่เดี๋ยวพี่ FC อุตส่าห์ส่งมาให้
มีมีเยอะไหมจ้า
หืม
อืม
ไปทุกคน
โจ
อันนี้น่าจะเป็นเสียงนกอินทรียักษ์ ถ้าจำไม่ผิดอะ
ยักษ์แน่หนูอีแซว
ใช่เหรอ
หนูอีแซวหางบ่วง
โจ
ลุงจอลุงจอครับ วันวันนี้นะครับ ผมมาหานะลุงจอ
หมอเราเนี่ยน่าจะไม่ได้ให้ถ้าเจอลุงเขาน่าจะไม่ได้ให้เสื้อผ้าเขามั้งเราเคยให้เสื้อผ้าเขาไปนะแต่ว่าเขาเหมือนเขาไม่อยากใส่อะ
เขาน่าจะไม่ชินนะพี่ตักเอ้ย
ไม่ชินใช่เหมือนน้องมอสนั่นแหละแรกๆเขาไม่ชินเลยนะน้องมอสแรกๆคือเขาไม่ใส่เสื้อเลยนะ
อืม
เดินทอดเสื้อทั้งวันเลย
ลุงเขาให้เสื้อผ้าเราเคยให้เสื้อผ้าไปแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ใส่นะก็คือให้ไปก็เหมือนว่าเขาไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ
อืม
คือไม่ใส่เจอปะมันโจ
ไม่เจอ ไปเราเข้าไปหาพี่ชายน้องมอสเลยดีกว่าเพราะวันนี้เราตั้งใจจะมาหาพี่ชายน้องมอสไงเอา
ไปเดี๋ยว
เราเดินทางเข้าไปหาพี่ชายน้องมอสเลยนะทุกคน
ของมาให้
ป่านี้พอกลางคืนมันน่ากลัวเหมือนกันนะ
น่ากลัวดิพี่ตั๊ก
กลางคืนมืดๆอะลองทุกคนลองคิดสภาพทุกคนนะลองเข้ามาในป่าแล้วแบบไม่มีอะไรเลยอะไฟฉายก็ไม่มีอะคือมองซ้ายมองขวามืดตึ๊บเลยอะ
มองทางไหนก็มีแต่ความมืดนะ
อืมผมมาเวลามาบึ้งพี่พงษ์เวลาผมต้องต้องพาใครมาด้วยนะผมเนี่ยไม่กล้ามาคนเดียวนะก็คือแบบเสียวหลังวาบเลยอะน่ากลัวมาก ไม่กล้ามาคนเดียว
เออคว้าเออแบตเที่ยวหน่อยดิยุงกัดโคตรคันเลย
ยุงเยอะมากครับ ยุงนี่
มันกัดนะทุกคน จะเกาก็เกาไม่ได้
ยุงนี่สุดยอดมากเลยกัดยอดพ่อเมย์ยังโดนกัดนะ แต่ว่าก็ต้องทนนะครับ
เออคว้า
ว่าผมคนแล้ว
พี่ตั๊กเดี๋ยวเรามานั่งรอตรงนี้ดีกว่าไหมนั่งรอตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าน้องเนี่ยอาจจะยังไม่ออกมาหรอก แต่ว่าได้ยินเสียงเราเราแล้วแหละ เราก็ตะโกนเรียกนะ
เดี๋ยว
คว้า
เรียกบ่อยโอ้หนักมาก
เออคว้าเจอยังเครื่องทางเครื่องเด้อ
จอมา
ผมว่าก่อไฟไหม
เอาไง
ระหว่างรอน้องเนี่ยก่อไฟดีกว่าพี่ตั๊ก
ออกไปใช่ไหม
อืม
ไปจัดไป
เตรียมตัวก่อไฟอยู่
ไปทุกคนระหว่างรอน้องเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะ
เพื่อนเบสก่อนเลยเดี๋ยวถือกล้องให้มา
ก็ไม่รู้ว่าต้องรอน้องเนี่ยมืดอ่านานหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก่อไฟรอน้องดีกว่า
ยุงเยอะไงพี่
ยางไม่มีด้วยนะทุกคนยางไม่ได้เอามาเนี่ยก็มียางบ่
ใช่ กระเป๋าอ๋อไม่มีกระเป๋ามีก็ไม่มีอันนี้ก็มีข้าวสารที่เอามาให้น้องนะ ผมก็ไม่น่าจะไม่มียางกันมั้งมีแค่ข้าวสารที่เอามาให้น้องด้วยเดี๋ยวขอดูก่อน
ยุงเยอะมากเลยยุงร้องอีอีอีนะ
อืมมีแต่ถุงอะน่าจะจุดได้อยู่แหละ
ยุงมันหัวเราะเหรอ
จะลองชูเด้อจะจ่องไอ้ยังกะที่ให้เบสนะจะยุงนี่ต้องบอกพี่เลยนะโคตรหน้าด้าน
ก็เดี๋ยวเรา
เอาเอากิ่งเล็กๆเพื่อน
ก็เราไม่รู้ว่าเราต้องรอน้องเนี่ยนานหรือเปล่านะ เราก็เลยจะก่อไฟ
เพื่อที่จะไล่ยุง
รอน้องก่อน ใช่
แต่ว่ายุงเนี่ยบอกเลยนะ เยอะเยอะโคตรโคตรโคตรเยอะเลยนะครับพี่พี FC กิ่งเล็กๆอะใส่ใส่ใส่เข้าไปเบะ
คืนเปียกนะโดนฝนเมื่อคืน
เมื่อคืนฝนตกไหม
ได้ปะ
มันจะได้อยู่แล้วนะ
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมา รอตอนก่อไฟเสร็จกันเลยดีกว่าครับผม
โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตก่อไฟก่อนนะวะอ่า ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยนะ
นี่เลยนะทุกคน
ติดดีมากทุกคน
ไฟก็ไม่ติด
ไฟนี่มันล่องหนนะครับพี่พี่ๆแต่ว่ามันอุ่นมากเลยนะพี่พี่
เราก่อ วนมาเราก่อมาครึ่ง
พี่พี่ๆสังเกตดูนะควันเนี่ยมันสามารถไล่ยุงได้เลยนะ
เราก่อมาครึ่งชั่วโมงนะจนเราต้องเอากระดาษล้างของ PFC เนี่ย มามาก่อนะ
นี่เลยนะตัว
ขนาดหลังโดนตัดไปแล้ว
ไม่ติดนะ
ไม่อยากจะเชื่อในสายตาว่าไฟมันจะสว่างขนาดนี้สายตามากเลยทุกคนปิดตา นี่เลยทุกคน
ตอนนี้ก็
ไฟไม่ติดนะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนน่ะฝนตกนะครับ
ฝนตกนะใช่เมื่อคืนที่บ้านฝนตก
มันทำให้แบบฟืนเนี่ย ชื้นเปียกไปเลยอะ่ะ
ใช่
อีกอย่างเราก็ไม่ได้เตรียมขี้ยางมาเลยนะ
ตอนนี้ก็หกโมงกว่านะ เรารอมาครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง เราก่อไฟนั่งก่อไฟประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง
ใช่ทุกคนดูดิ มืด
ได้ยินปะเฮ้ยว้า
เร็วเร็ว
ไปเร็ว
ตอนนี้น้องมาแล้วนะ
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
เอ้ยไม่ผมรู้กับฟังนี้กันสะพายกระเป๋ากันกระเป๋าเราต้องเก็บให้เรียบร้อยนะทุกคน
มาแล้วใช่ปะเฮ้ย ใช่ปะเฮ้ย ใครวะเนี่ย
มันมืดแล้ว
เฮ้ยใช่น้องเปล่า
ใช่
ไม่ทำไมคุ้มหัวงั้นน่ะ
พอเดินมามีใต้อะ มีใต้นะไม่แต่นะแต่
เฮ้ยใช่ปะเอ้ยอ๋อน้องดูเฮ้ยโอ้น้องหนาว
โอ้นี่เสื้อที่
เสื้อที่จินดาน่าจะเป็นจินดามาให้ปะ
พี่ดาวมาให้ด้วย
กูรอเลย
พี่พี่ FC ดูเลยนะรอเลยกระเทยบอก
โอ้ อ๋อน้องใส่เสื้อนะทุกทีน้องจะใส่เสื้ออ่าเก่าๆธรรมดาธรรมดานะ
อ๋อ โหยเสื้อสวยๆงามๆ ตึงๆเลยทุกคนอุ่นแน่
มีคนละพวกโอมาล่ะ โอมา อ๋อน้องสบผมถามว่าน้องสบายดีเปล่าน้องบอกน้องสบายดีนะ
เอามีอะ
น้องมีไหมอะ เอามีไหมเนี่ย
เปิด
อืม
ขออนุญาตเปิดไฟหน่อยละกันนะทุกคนเพราะว่ามันมืดละ
เป็นเยอะๆ ถามว่าน้องกินข้าวน้องบอกน้องกินข้าวอะนะ ก็น้องมีเนี่ยแหละพวกผมถามน้องกินข้าว
ยอมมีได้เยอะในครูละ
อ๋อน้องบอกว่ากินข้าวกับปลากับหอยนะพี่พี่
ดิโอ้เนี่ย ปลาแล้วก็หอยนะอ๋อเปิ้ลแต่นะอ้อแหละ
อีมูละ
โอ
โอ้ยแม่ทำให้กินด้วย
้ แม่ทำให้กินนะ ก็คือจับหอยมาได้ก็คือ แม่เขาทำให้กิน
โอ้ยนครนะเบิ้ลนั่นแหละ
อะไร
โหขาน้องไปแหละพี่ตั๊ก
โอ้
เออเบอร์เลย
พงคู
โลนะเออโลนะ
อ๋อ
เป็นแผลนะ
เป็นแผลเลยนะ
อ๋อโดนหินนะ เป็นแผลเลย
โอ้ยเชื้อชา
เชื่อก็เลย
อืม
โอ้ยอยู่ไหนแล้วนะแต่
แล้วแล้วเนี่ยก็ช่วยหน่อยเชอะ
อืม โยกระโปรงกระโปรงแค่เศร้าไอ้เนอะ
一个下一个ก็เราบอกน้องว่าอ่ามีพี่ FC ส่งของมาให้นะ
โยโยนโยวาโย
โยหัวเออดูอะเนี่ยนี่
นี่เหรอ
เดี๋ยว
นี่
นี่นะ
นี่เสื้อกันหนาวนะทุกคน
ได้ ดูดิ
เมื่อลองคุย
ได้นะ
น้องใส่ได้นะ
มีอะใจอะ
เนี่ยใจก็
น้องบอกน้องชอบนะ มีไม่มีตัวเดียวทุกคน
ยี่แล้วก็นะเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
พี่สาส่งมาให้นี่
มีหลายตัวเลยนะ ข้างในนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
มีเยอะเลย เดี๋ยวเพิ่งขอดูก่อนผมก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนี่อันนี้ก็นี่อะไรกางเกงเหรอมันจะมีกางเกงไหมทุกคน
เพราะผมได้ปะ
ผ้าห่มใช่ปะอ๋อนี่ไม่ใช่อ๋อนี่เขาบอกไว้อันนั้นจะเป็นอ่าไม่ใช่มุ้งอ่า
มุ้งเหรอ
เป็นถุงนอนทุกคน
อ๋อ
เป็นถุงนอนนะก็น่าจะไว้นอนกับพื้นนะ
เยเชีย
นี่ใช่ปะ
ไว้นอนกับพื้น นี่เป็นถุงนอนทุกคนอู้ขอบคุณพี่มากครับส่งมาให้น้อง
โอ้ขอบคุณพี่พี่ FC มากๆเลยนะครับที่ส่งของมาให้น้องนะครับ
ครับผม ใช่
เยอะวะ
ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับพี่พี่
อยู่กันอะไร
เอ่อชิลองไม่ว่า
ๆลองไม่เดินนะขวา
ลองไม่เดาคนไม่เดียน้อูแต้วมาเนอะไม่ไม่ลองอูไทยนะน้ำไม่น้ำไม่น้ำมูน้ำไม่น้ำมู
อ๋อ
ดูอีกข้างในมีอะไรบ้างพี่ตักดูอีกดิ
นี่ก็จะเป็นอ่ามีดนะทุกคน
นี่คืออะไร
เปิดได้ปะลองเปิดดูดิ
ใช่ปะ เวียงอะ
เวียงเลย
เวียงกี่แหละ
เปิดได้ไหมพี่ตักเปิดให้น้องดูดิ
ที่อูเอะ
โอเคถ้าไป
ถือดิเพื่อนยุงกัดคอยด้วย ลองเปิดดูดิพี่ตักลอง
ชักมาบาดมือ
โอ๊ย
อย่าเชื่อ นี่เลยทุกคนมีดนะ
อ่า
รับประกัน
เลขแท้ครับเลขก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยคมมากเลยนะ
ไอ้เยอะ
ก็นะพี่คนนั้นจะส่งมาให้อ่าอะไรนะ
อย่าเชื่อ ให้น้อง
ให้น้องป้องกันตัวนะ ก็คืออยู่ในป่าเนี่ยอะไว้หาอาหารอะไรอย่างงี้นะ
อืมเก็บไว้ อืม
อยู่นะอาเบนะเมื่อแล้วซะ
อืม
ไว้น้องนะอา
จะจบบ่มองเจ็บอ่ะ
ไว้ที่เดียวครบ
น้องแจก็
อย่ามาเหมือนท้องเราเลยยังไทยชูกันละ
มีอะไรอีก
ดูตา
นี่นะมุ้ง
อันนี้มุ้งนะ
นี่ก็มุ้งนะทุกคน
อย่าเชื่อดอ
นี่ก็เป็นมุ้งนะพี่ อ่า น้องอยู่ในป่ายุงเยอะก็คือ
ใช่ ดูน้องดีใจจนตัวสั่นเลยนะ ดูดิน้องดีใจ
มันจ่ายว่า
นะจ๊ะอย่า
ฮะใจอ่ะใจ
โอ้โห
พี่ต้องอยู่
น้องชอบน้องชอบ
นี่นะ ใจเลยอะ
ฮะ
พี่เกียร์
อืม
พี่ไหนอะพี่น้องทำไม
อืมน้องเหมือนเสียก็
นะ
น้องดีใจ
น้องบอกน้องชอบนะ
ในมีป่ะพี่ตาลองดูข้างในได้มีอะไร
โอ้แหละละ
เราเองก็ยังไม่ได้เปิดดูเลย
ก็ที่เหลือก็เป็นเสื้อผ้านะทุกคน
อืม ก็นี่เหรอ
ก็
ให้น้องเขาเลย
ให้น้องเลยนะ
อืมเพราะว่ามือแล้วนะพี่พี่
เอ้ยเดี๋ยว มือละเดี๋ยวให้อ่าน้องเขาเขาวาดเป็นหรอปะ
เนโบโบบะ
สวัสดีเป็นปะ เออเบื่อตีอะ
เบอร์
เออเบื่อเลยเบื่อเลยนะ
มาลองคุย
เบอร์
ขอบคุณพี่เขาเลยนะ
จะบลาดูก็โหรอปะ
Ayo.
เออเบื่อเลยชับลาเออชับลา
Sebelah.
อ่าชับลาแบบขอบคุณนะ
ใช่ครับน้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณมากๆนะผมที่ใช่
น้องก็พูดไม่ค่อยเป็นนะทุกคน
ก็โอเคทุกคน
โห ต้องขอบคุณแทน
ถือว่า
น้องอ่าพี่ชายน้องมอสด้วยนะที่ส่งมาให้ของ
เอ้ยไปเลย เราเอาของมาให้แล้วเดี๋ยว ขอเข้าไปหาแมว
เออเรนาวขนมหมูสีเขียวอะ
Di kuku
น้องบอกพรุ่งนี้เพราะมันมืดแล้ว
มันมืดแล้วนะน้องไม่อยากให้อันนี้ไหมฮะ
อืมเพราะมันอยู่ข้างในลึกไงน้องบอก
จริง จริงเรามาทุกรอบเราก็ถามน้องทุกรอบว่าขอเข้าไปดูหรือเปล่า
เฮ้ยน้องจะให้เราเข้าไปหาแม่แล้วนะ
เหมือนน้องจะให้เราเข้าไปหานะน้องดีใจไว้แหละว่าแม่น้องน่าจะดีใจด้วยนะที่เอา
อืมแต่ช่วยนหมูอะ
เอาของมาให้นะแต่ว่าขาดไปอันหนึ่งนะเราฉีกมาก่อไฟ
อะก็ไฟไม่ติดเลยครับ
อะ
ไปถ่ายว่า
น้องมิวว่าน้องกินข้าวเสร็จแล้วนะน้องเขาเหมือนแม่เขาทำข้าวให้กินนะ
เสร็จแล้ว
Yo eh mah.
เออก็อะ
Ini super ah.
จุบะ
ชุบแล้วนะ
ไปปะได้อยู่เอ้ยวันนั้นผมลืมผมเอาข้าวสารมาให้น้องด้วยลืมไปทุกคน นี่
เดี๋ยวไปเชียว
วิเชอเดี๋ยววิเชออะน้องผมมีอะลืมกับลืมข้าวสารกาจะ
เออ
ท่า
ไป
ทางกี่อะท่านท่านเป็นเพศชะคายพวกคุณนะก็ชูประดามือเบอร์นะ
อยู่ไม่ต้องมาไอ้โย
โอ้น้องดีใจมากเลยนะ
อืม
ก็ไกลมือละ
ก็ ผมได้เอาข้าวสารมาให้น้องเลยนะ
น้องเข้าไปนู่นแล้วนะครับทางกี่อะว่า
เออ
โอ้น้องดีใจ โอ้โหแบก อืมแทบไม่ไหวเลย
ได้ของกลับบ้านเลย
ไปทุกคน
ไปเดี๋ยว
ก็ภารกิจวันนี้ของเราก็สำเร็จแล้วนะ ก็เอาของมาให้ที่พี่พี่ FC นะส่งมาให้พี่ชายน้องมอสนะครับผม พี่ชายน้องมอสเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยนะ
ตามก็จบลงด้วยดีนะทุกคน
ผมเองเนี่ยก็ดีใจแทนน้องด้วยนะที่ได้ของมานะ ก็จะมีเสื้อกันหนาวหลายอย่างเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกัน
ก็ขอขอบคุณพี่ FC มากๆเลยนะครับผมที่เอาส่งของมาให้น้องนะ ก็น้องก็มีทางทางใจใหญ่เลย แล้วก็น้องก็อ่าถามน้องน้องยังต้องกินข้าวไปนะ
ใช่น้องกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าพวกปลาหอยนะแล้วเหมือนแม่เขาจะทำกับข้าวให้กิน แล้วก็ข่าวดีก็คือเบ้เหมือนน้องเนี่ยจะอยากให้เรานะอ่า จะเหมือนจะให้เราเข้าไปเกี่ยวแม่นะ
ใช่น้องเนี่ยอยากให้เราเข้าไปหาแม่ด้วยนะ
แต่ไม่ใช่ ใช่แต่ไม่ใช่วันนี้นะ
มันมืดแล้วไงไม่งั้นอะ
มันมืดแล้วด้วยเนาะ
เบสแล้ว
แป๊บนึงพื้นที่เต็ม
จะไปละ
สภาพมีปัญหานิดหน่อย
ครับเป็นปัญหา
แบบนี้แหละ ปัญหาต้องเจอบ่อยนะก็พื้นที่เต็มนะครับผม
อืม เราเจอทุกคนนะพื้นที่เต็ม
เสีย
ได้เลย
แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเราจะอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มมืดละเอ้ยบังโจ
เราเราก็เรียกอะไรแล้วนะเราไม่ได้ยิน
บังโจไม่รู้เขาอาศัยอยู่ข้างบนนู้นป่ะนะไม่มั่นใจนะ
อืมแต่ว่า
มันคนมันคนละทางกับทางที่เรามาเลย
เดี๋ยว พี่ชายน้องมอสเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปหาแม่แล้วนะพี่ตั๊กโอ้โหตื่นเต้นมากเลยอยากเจอพี่อยากเจอแม่น้องมอสมากเลยนะไม่รู้ว่าแม่น้องมอสเนี่ยอยู่กินยังไงเป็นยังไงนะหน้าตายังไงนะครับผม
ใช่ใช่ อืม น้องดีใจมากนะตอนที่เอาไปของไปให้
ใช่ครับ
ดีเชียว
ไง
ได้ไหม
อืม
ไปแล้วไปประมาณมากใครไปละ
ไปทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสามด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพื่อนเบสด้วยนะครับ เบสพาลุยภาษาไทยนะครับผมพี่พี่ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตามก็ฝากเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับ
ครับผม
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านละเพราะว่าตอนนี้นะครับมืดแล้วนะ ประมาณหกโมงเย็นได้นะครับพี่ๆขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ขอตัวลาก่อนครับผม
สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไป